กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะโปเกมอนเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดมาแล้วนะงานดีสโตร์ไทยด้วยนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมในสโตร์ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sexero Cabal พับ จี Free Fire อา วี Mission ทุกวัน Honkai Star Rail Genshin Impact เยอะแยะมากมายนะฮะดูที่ร้านหลักเราได้ เว็บ โอ ท็อปอัพ ดอท คอม นะกับเพจหลักเพจหลักไลน์แอดนะตามนี้เลยนะสงสัยสอบถามว่าเกมนี้รับเติมไหมนะไลน์แอดมาได้เลยกับ Facebook ตามนี้นะฮะฝากด้วยครับก็โซเอ็มนะฮะใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้นรับเติมทุกแพ็คเลยนะฮะแพ็คตามนี้เลยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยตรงทมับไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผมลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะมา งานใหม่มาทั้งทีจัดไปได้เลยนะฮะผมก็เลือกตัวนี้แล้วกันผู้ชายนะฮะเอมาดีของแท้ห้ามพลาดเป็นแบบ Open World เลยนะ World เล็กๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เนี่ยจะเป็นตัวใหญ่ๆนะส่วนใหญ่เวอร์ชั่นตัวเล็กๆบ่อยแล้วนี่ใหม่เลยนะเนี่ยวิ่งตาม quest นะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องปรับภาพนะให้มันสวยขึ้นเนี่ยผมตรงแรกก็วิ่ง quest ไปก่อนนะเนี่ยเมนูนะครับผมโอ้โหกิจเยอะมากนะฮะ <laughs> เพียบเลยอันนี้เป็นตัวแรกของเราเนาะประมาณนั้นอันนี้ก็ดูก่อนนะนี่ตัวแจกของเรามาแล้วหนึ่งตัวก็จะเป็นร่างใหญ่ๆนะครับวิ่ง quest เดิน quest นี่แล้วก็มาที่โปเกมอนนะจัดทีมนะเวลาเกมมันสอนดูดีนะท่านถามผมหลัง stream เนี่ยผมก็จำไม่ได้นะเอ้ยหลังเนี่ยดูดิหลังคลิปผมจำไม่ได้นะเกมมันเยอะเกินนะ ไปเยี่ยง อ่ะแล้วก็ปาไปกันไปเยี่ยงเหมือนกัน เนี่ยตัวมันจะใหญ่ๆใส่กันเดียวๆเลยนะ นี่จะมีท่าแรกท่าสอง speed ได้ด้วยนะครับ อ่ากดท่าแรกไปนี่ลามโซ่นะ ไอตัวนี้มันแจกนะเนี่ย อันนี้ผมลองดิ อะไรอะ ท่าอะไรวะทุบแป๊บเดียวตายนี่ ก็ลองดูนะสำหรับชาวโปเกมอนอันนี้ก็วิ่ง quest นี่ หมุนได้ไหม หมุนจอไม่ได้วะ กดสลับเมนูนะฮะ อ่าอันนี้ไม่รู้อะไรนะเขาให้กดก็กดนี่อัพนะฮะอยู่ในนี้ อ่าตามเกมสอนนะครับผม หมุนมุมกล้องไม่ได้มันวิ่งของมันเองนะ นี่วิ่ง quest ไปเรื่อยๆ อ่ากดเมนูได้ขึ้นมา อัพโปเกมอนอีกนะดูดีๆนะ break up นะฮะ up เหมือนเป็นขอบนะฮะนี่ นี่ฮะ เบลเบล นี่ครับตัวใหญ่ๆครับ เอออย่างนี้ค่อยยังชั่วนะ ก็ท้าดวลเข้าไปเรื่อยนะครับนี่ มี quest เดินไปเรื่อยนะแล้วก็ นี่มาแล้วมาสู้แล้วครับผม นี่ไอเราเป็นตัวแมวครับ ใส่เดี่ยวกับมังกรไฟ นี่ ปาโซ่เหมือนเดิม เก็บใส่กระเป๋านะฮะ โป๊ะนะเอามาเป็นพวกเรียบร้อย นี่ง่ายๆเลย เดี๋ยวเรามีเหลือตัวหนึ่งอาจจะเอาไปทำดาวก็ได้นะ นี่เอาตรงนี้ กดตรงนี้ อัพอเวกตรงนี้เห็นไหมเขาบอกอยู่นะ อ่าใส่เข้าไปอเวกนะผม มันมี star up ด้วยนะ นี่ครับผม อีโวได้นะครับเกมนี้ อีโวได้ ดูดิ จะน่ารักน่าชังแค่ไหนเนี่ย ว้า <laughs> ต้องตัวใหญ่น่ารักกว่านะ อ่าออกไปก่อนฮะ นี่มันสอนทุกขั้นตอนเลยนะ ส่วนอีเวนต์กิจกรรมอยู่ข้างบนนะครับเพียบเลยนะใครชอบแนวนี้ก็เล่น ลองดูไปก่อนแล้วกันนะ นี่บวกไปครับ บวกไป อ่ารับไป อันนี้ก็กดไปครับ อันนี้น่าจะเป็น ทีมเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะอันนี้ take out take in นะเอาออกเอาเข้าตรงนี้ นะเราก็จะมีสามตัวตัวนี้ ก็บูเรื่อยๆ ส่วนพวกกิจกรรม quest กดเข้าเลยนะครับ แดงๆกดเข้าได้ตลอดนี่เจอไอ้ ไอ้น้องคนนี้นะโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย นี่ตัวนี้เราเก่ง เราเป็นสายมืดนะ อันนี้ auto แอบ auto เปิดแล้ว ง่ายๆเลย ถ้าตัวนี้ตายก็จะมีตัวหนึ่งซ้อนกันนะผมไม่ยาก มันยังไม่เลิกสอนเลยท่าน ผมจะไปปรับภาพให้มัน เนียนกว่านี้ เอาละ นี่ครับตอนนี้อัพดาวแล้วครับผม star up อัพดาวอะไรไม่รู้เนี่ยอัพตรงนี้เป็นสองดาวแต่ตัวซ้ำ awaken นะอีโวได้ ก็ลองดูนะฮะสำหรับ ชาวมือถือ เอาละสอนอีกครับ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรวันนี้สอนอย่างเดียว นี่เอาลงไปสี่ตัวแล้วครับผมมันลงได้ฮะหกตัวเลยอ่ะ ลงได้หกตัวนะ สอนอีกแล้ว นี่ตรงนี้นะโหมดใหม่เนี่ย เป็น challenge นะฮะของเนี่ย นี่ไงทรัพยากรไว้อัพดาวนะ อันแรก มาแล้ว ไม่ใช่อัพดาวดิ อัพขอบเนี่ย เกมมันสอนหมดเลยนะ ผมอยากรู้มันปรับภาพได้มากกว่านี้ไหมเนี่ย อ่ามาแล้ว Account Setting เนี่ยเออได้จริงๆด้วยนี่ โอ้มันปรับภาพให้เราต่ำมากเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นคนเนี่ย ไม่มีอะไรแล้ว ปรับภาพสุดสวย นี่เนียนกริบเลยอันนี้ นี่ก็วิ่ง quest ต่อครับผม ก็หมุนมุมกล้องได้นะครับนี่หมุนได้ตอนแรกนึกว่าหมุนไม่ได้นะ หมุนได้วิ่งอิสระเลยนะ อ้าว มันบอกให้ทำอะไรวะ <laughs> ต้องแปลเอานะผม เปิดได้จะเศษนะฮะ นี่ ต้องแปลนะไม่แปลไม่ได้นะ อันนี้มันคืออะไรวะ โอ้กิจกรรมเพียบเลยท่าน นี่ นี่เคมของข้างล่างนะ เยอะไปหมด มันน่าใช่เราอัพอะไรนี่แหละนะ ก็ลองมาเล่นดูแล้วกันนะฮะ เดี๋ยว นี่มีพลังงานด้วย ใช้พลังงานนะครับ ให้มันเดินให้มันให้เดินหาสู้แถวนี้เหรอ อ่า ต้องเดินไปเดินมาด้วยนะครับถึงจะเจอ มันให้จับหรือเปล่าเนี่ย ก็ลองมาเล่นดูนะ ก็ชาวโปเกมอนก็ไม่ควรพลาด เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ